ด้วยให้ให้อมโดเรมอนด้วยอ่ะ
เร็วร้องเร็วหนึ่ง
one two three อ้าว
ยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม
แต่ยังไง
ร้องเพลงป๊าป๊าไปทำงานแล้วเดี๋ยวให้อมยิ้ม
แต่ยังไงเร็ว
หนึ่งสอง
สามอ้าว
แต่ยังไงยืนรักว่าฉันรักกัน
ๆมองหมามา
ไม่มีใครรู้ ไม่มีตัวสมกันบทเธอ อยู่ยังไงจะทำอะไร เธอมีเธอหัวใจ เสมอ ฉันรักเธอเธอไหม
<laughs>
เอาอีก เอาอีก
เร็วเร็วเร็ว
ไหม
มองได้
มา ไม่รู้สิ
มองได้แต่อย่าชอบ
ยิ้มไหม
มองได้ ป๊าป๊าทำยังไงดี
อยู่จิตปามก็เลยไม่มองเลย
มาม่าทำยังไงป๊าป๊าทำยังไงอ่ะ
ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวาน
มองได้แต่อย่า
ชื่ออะไรเนี่ย นี่ชื่ออะไร
มี
ชื่ออะไร
ชื่อหวา
Yeewha ชื่อณัฐพัฒน์สอนจันทร์อะไร
แล้วมาสอนอะไร
จาเริญ
อ่าบายบายยัง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ส่งจูบด้วย
ป้าด้วย